แหมแหมแหมและช่วงเวลาที่กดดันก็มาถึง เมื่อทั้งสองคาดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะตั้งท้อง
Oh. Hmm.
เราก็ได้เวลามาตรวจครรภ์กันเลย แต่บางทีผลลัพธ์ออกมาก็เป็นเรื่องน่าดีใจ หรือเรื่องน่าเสียใจก็เป็นได้ มาดูแม่ทั้งสองคนว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไร เวลาผู้หญิงตั้งท้องน่ะมันก็จะมีอาการพวกนี้เกิดขึ้น เจ็บหลังเจ็บเท้าไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยเจ็บเท้าไปหมดเลย นุ่มจังเลยอ่ะ
Wow.
หรือว่าเราสามารถวางไว้แบบนี้
Wow.
เฮ้ยรู้สึกดีจังเลยอ่ะ เอ้ยหายปวดเท้าแล้ว อลิสเองก็มีปัญหาแบบเดียวกัน แต่ว่า นี่เธอจะดีเหรอเอาหมุดมาปักแบบนี้มันจะไม่เจ็บเอาเหรอจื๋ย อย่าบอกนะว่า เอ้ยรู้สึกดีชะมัดเลย ขณะที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถทำความสะอาดบ้านได้ บาบาร่าน่ะเธอชอบทำความสะอาดมาก
Oh no.
โอ้ไม่ ใครมาทิ้งขยะไว้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยแล้วจะก้มเก็บยังไงอะ โอ้ยเจ็บหลังไปหมดเลย ไงจ้าที่รักไงคะ ตัวทำอะไรอ่ะเดี๋ยวให้เขาช่วยไหมไม่ต้องไปนั่งที่เถอะค่ะ อันนี้เลย <laughs> ฉันทำเองได้ โธ่ที่รัก ตาอลิสน่ะเหรอเฮ้ยช่างมันเถอะ
Hmm.
แค่ขยะแค่นิดเดียวเองเดี๋ยวใช้ให้แฟนมาเก็บเองก็ได้มาตินมาช่วยหน่อย ฮะขยะเต็มเลย ใช่มาตินถ้าเห็นแล้วก็ช่วยเก็บหน่อยสิฉันน่ะก็ไม่ไหวแล้วนะตรงนู้นด้วยโอเคจุ้ยนี่เธอทำอะไรอ่ะฉันเมื่อยขาน่ะ เก็บขยะไปเลยเอ้ยเพื่อนลูกของเรานะ มาเดินเล่นในสวนสวยๆทำให้คุณแม่มือใหม่น่ะอารมณ์ดี เฮ้ยอากาศเย็นสดชื่น แล้วก็มีลมเย็นๆมาแบบนี้รู้สึกดีจังเลย เฮ้ยลูกเราจะต้องออกมาน่ารักแน่เลยอ่ะเฮ้ยเริ่มเมื่อยแล้วสิ นั่งพักหน่อยดีกว่า เฮ้ยแบบนี้ชีวิตดีดี แต่ว่าที่เงียบๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนจะชอบนะ เพราะว่างานปาร์ตี้เสียงดังๆแบบนี้มันเร้าใจสุดๆสำหรับอลิสเลยล่ะ ว้าวมาแล้วอลิสเธอกำลังท้องอยู่ไม่ใช่เหรอใช่แต่ว่าใครว่าคนท้องจะอยู่สนุกได้กันล่ะว้าว แม่อลิสเธอนี่เป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้จริงๆเลยอะ ว้าวรับฉันทีสนุกจังเลยเว้ย พออยู่ว่างๆเราก็จะมาฟังเพลงเพื่อให้ลูกน้อยของเราอารมณ์ดี จะเปิดเพลงคลาสสิกให้ลูกดีกว่าแบบนี้ลูกของเราจะได้อารมณ์ดีไง โอ้โหบาบาร่า เธอนี่ดูแลลูกดีจังเลย แล้วอลิสล่ะ แหมเธอก็ยังมีอารมณ์ให้ลูกฟังเพลงเหมือนกันนะเนี่ย ฉันไม่ได้ยินเลยอ่ะ เอาล่ะเปิดเพลงดังๆหน่อยดีกว่าใช่มันต้องแบบนี้สิ ว้าว ใครๆก็อยากดูหนังในโรงหนังใช่ไหมแม้กระทั่งคนท้องก็อยากจะมีบรรยากาศแบบนี้บ้าง อร่อยจังเลยอ่ะฮะคนท้องมาดูหนังได้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่แกหลบไปหน่อยสิ นี่คุณระวังท้องหน่อยดิ โทษนะคะเอ้ยฉันเข้าใจว่าท้องของเรานะมันใหญ่อุ๊ยโทษค่ะโทษ ขอทางหน่อยก็แล้วกันนะคะ เฮ้ยคนท้องเนี่ยนะ เย้ยนี่มันที่ของฉันแล้วก็คนท้องอีกคนหนึ่งพวกเธอน่ะมีตาแล้วก็ไม่หัดดูซะบ้างดูสิว่านี่มันเลขอะไร หัดก้มมองดูตั๋วของตัวเองก่อนแล้วค่อยนั่งเข้าใจมะ ลุกออกไปเลยนะพวกฉันน่ะเจ็บหลังจะตายอยู่แล้ว โอเคฉันไปแล้ว เฮ้ยจริงๆเลยพวกโง่เอ้ยโอเคเธอใจเย็นๆหน่อยนะ เอานั่นแล้วพวกเธอไปนั่งอะไรข้างหน้ากันแล้วนะน่ะ จื้ยนี่คนเอาเท้าออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วไงฉันท้องอ่ะ รู้หรือเปล่าว่าพุงของคนท้องน่ะสามารถทำงานศิลปะได้ ดูซิว่าเราจะมาเพ้นเป็นรูปอะไรดีอ่ะ อันนี้เธอวาดได้สวยนะโอเคไหม คือฉันอยากจะได้ไอ้ที่มันซอฟต์ๆหน่อย เอาหัวใจแล้วก็ความรักค่ะ โอเคฉันอยากได้แบบร็อกๆโอเคไหม ได้เลยค่ะได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้อ๋อนางฟ้าน้อย ว้าวนางฟ้าแล้วก็นางมาร
Wow.
ได้เวลาเลือกเสื้อผ้าของเจ้าตัวน้อยแล้วแหม
Uh-huh.
สีชมพูน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้แบบนี้ลูกจะต้องออกมาน่ารักแง่เลยบาบาร่านี่เธอมีเปลของเด็กน้อยแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ของเล่นก็มีแล้วด้วย แม่คุณแม่บาบาร่าเตรียมตัวได้ดีจริงๆอ่ะอ๋อสีพาสเทลแล้วก็หัวใจ <laughs> อยากเจอลูกจังเลย <laughs> Perfect อลิสแม่เธอก็เตรียมตัวเหมือนกันเหรอเนี่ย
Uh-huh.
เสื้อแบบนี้จะดีเหรอ จื๋ยนี่มันฮาโลวีนหรือยังไงเนี่ย เปลเด็กนะไม่ใช่หลุมศพ
Yeah.
สีนี่มันจะเศร้าไปไหนเนี่ย <laughs> ฉันชอบแบบนี้ทำไม อาหารที่มีประโยชน์นั้นคุณแม่ต้องรับประทานเยอะๆนะจะได้ให้ลูกยังไงล่ะว้าว healthy สุดๆมีแต่ผักแล้วก็ไก่แล้วก็ผักแล้วก็ไก่ ตบท้ายด้วยผลไม้
Mm.
แต่ว่าอลิสน่ะเธอไม่สามารถกินของที่มีประโยชน์ได้ ใครว่าคนท้องจะไม่สามารถกินพวกนี้ได้กันล่ะ มันฝรั่งทอดแล้วมันไม่ดีตรงไหนอะโอ้โหตามด้วยแฮมเบอร์เกอร์เลยเหรอเนี่ยอลิสเธอแน่ใจนะว่าดีต่อเด็กอะ โอ้มีโค้กด้วยเหรอเนี่ย ใช่โค้กทำให้ทุกอย่างรสชาติดี ได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เด็กน้อยกันแล้วชะดาดูสิว่าแม่มีอะไร วันนี้เราจะมาสอนการใส่ผ้าอ้อมกันนะจ๊ะลูกจ๋า เอาละเราจะมาเริ่มกันเลย ใส่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ทำไมมันยากแบบนี้เนี่ย มันยากอ่ะ ฉันเป็นแม่ที่ใช้ไม่ได้เลย เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยผ้าอ้อมเด็กแปลกชะมัดเลย
Hmm.
แล้วต้องทำไงโอ้รู้แล้ว
Uh-huh.
ที่รัก อย่ามามองทางนี้นะ มาม่าขอลองหน่อย จื้ยคุณสามี ฉันว่านายสวยแล้วล่ะเพราะว่าอลิสน่ะอยากจะลองใส่ผ้าอ้อมกับนายดูนะสิน่าจะได้นะตัวไม่ดีมั้งตัวไม่ มันนี่เลยแก ไม่ ทำเพื่อลูกเข้าใจไหม บาบาร่าน่ะกำลังรอสามีของเธอกลับมาบ้าน ไงคะแจ็ค นี่จ้ะดอกไม้สำหรับคนสวยของผมอ่ะอ๋อสวยจังเลย
Oh.
ฉันไม่ชอบตัวตบหน้าเขาทำไมเนี่ย ก็ดอกไม้เนี่ยเขาไม่ชอบตัวใจเย็นก่อนนะเขาไม่ชอบตัวไม่รู้หรอกเขาชอบดอกไม้สีเหลืองเฮ้ยตัวฮอร์โมนตัวนี่มันบ้าไปแล้ว ฮัลโหล
Aha.
สวัสดีเขาเอาดอกไม้มาให้ตัวด้วยนะ
Hmm.
คือขอให้ชอบทีเถอะตัวเอาดอกไม้มาให้อ่ะ อย่าตีเขานะ โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลยอ่ะ ขอบใจนะ เธอนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ชอบเหรอ ไม่ตีเหรอไม่มานี่สิมาใกล้ๆมาฟังเสียงลูกเลย วันนี้แปลก คุณชอบคุณแม่ทั้งสองหรือเปล่าแล้วคุณมีเพื่อนที่กำลังตั้งท้องหรือเปล่านะแล้วคนคนนั้นน่ะเป็นสาวหวานหรือว่าสาวโหดกันล่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้จาก Troom Troom Wow